อันนี้ก็จะเป็นปลาที่อยู่ในบ่อซีเมนต์นะคะเลี้ยงมา
แน่นอนเลยทีเดียว ดูเลยปลาไหลเชื่องเลยเหรอภาษาอะไร
ค่ะค่ะ มันไม่ได้ตายมันไม่ได้เชื่องนะคะแค่รู้เทคนิคการจับมันเฉยๆอะค่ะว่าจับยังไงถึงปลาไหลเขาจะอยู่ด้วย
นี่ตัว ตัวใหญ่มากนะถ้าไปดูหัวมันใหญ่
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเพศผู้นะคะ
เออดูตรงไหนมีมีที่ดู
ยาวมากกว่าเจ็ดสิบ
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมณัฐพงษ์พร้อมจิตจากเกษตรเมืองช้างนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมลงมาที่ชุมพลบุรีนะครับมาที่ศูนย์การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงปลาไหลในบ่อซีเมนต์นะครับซึ่งเป็นแหล่งศูนย์รวมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับทุนจากสวทชนะครับโดยท่านอาจารย์ฝนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เราจะพาท่านผู้ชมเจอกับอาจารย์ฝนก่อนนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียด ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นำเสนอว่าเราจะได้เจอในพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นของอาจารย์ฝนตอนนี้เจออาจารย์ฝนแล้วอาจารย์ฝนแนะนำกับท่านผู้ชมแล้วก็รายละเอียดนะครับท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออาจารย์นิชาภาเฉตการนะคะอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะเผอิญที่ได้มาทำปลาไหลเนื่องจากว่าตัว ตัวฝนเองนะคะขอขอแทนตัวเองว่าฝนแล้วกันนะคะฝนเองเป็นคนอำเภอชุมพลบุรีค่ะก็เลยสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลเกี่ยวกับตัวปลาไหลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ขอทุนไปนะคะคนสนับสนุนทุนก็คือสวทชนะคะร่วมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงปลาไหลในท่อซีเมนต์นะคะซึ่งการเลี้ยงปลาไหลในท่อซีเมนต์อุปกรณ์มันก็ไม่ไม่ได้ยากนะคะอุปกรณ์ก็มีท่อนะคะท่อท่อเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าท่อนี้จะต้องมีรูระบายน้ำด้วยนะคะท่อจะต้องมีรูระบายน้ำเพื่อให้น้ำที่มันเน่าเสียนะคะอยู่อยู่เนื่องจากเราให้อาหารเนาะเราสามารถปล่อยน้ำทิ้งได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็เอาตัวดิน ดินที่ใช้นะคะก็ได้วิเคราะห์มาแล้วนะคะค่า พี เอช ของดินที่เราใช้ก็ประมาณห้า ห้าค่า พี เอช ประมาณห้ากว่าๆค่ะ
อยู่ในกรดอ่อนๆ
ค่ะอยู่ในกรดอ่อนๆนะคะซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ปลาไหลที่อำเภอชุมพลบุรีชอบนะคะอันนี้ก็คือได้วิเคราะห์มาแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาตัวที่ปลาไหลชอบใน ในแหล่งธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผักตบไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะคะ เราก็เอามาจำลองในบ่อนะคะเราก็มาจำลองในบ่อ
เลียนแบบธรรมชาตินะ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำน้ำที่เราใช้นะคะก็จะเป็น พี่สาวจะใช้น้ำประปาค่ะแต่ แต่น้ำประปานี้จะเอามาพักไว้ก่อนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
น้ำธรรมชาติน่าจะ
ค่ะ ดีกว่า
ดีกว่าเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเขาเองเขาน่าจะชิน
ใช่ค่ะแล้วก็ผิวเขาจะไม่
ไม่เหมือนอาจารย์ฝนนี่จะชินกับน้ำประปา
<laughs> ค่ะ อืม ก็น้ำธรรมชาติก็ได้ค่ะ
ยอมรับไหมเนี่ยยอมรับ
ค่ะ ยอมรับยอมรับ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็มาเลียนแบบธรรมชาติ อันนี้ก็เลียนแบบเหมือนกันค่ะ ลองเอาต้นข้าวมาใส่ดูว่าข้าวมันจะเกิดไหมนะคะ ก็ผลปรากฏว่าออกรวงอยู่นะคะ ยิ่งถ้าเจอแดดก็ออกรวงเยอะค่ะ
จริงๆแล้วโดยโดยหลักเลยนะปลาไหลมันก็น่าจะมีก็มีมูลมันเนาะเพราะปกติสัตว์มันต้องถ่ายมูลแล้วมูลปลาไหลมันก็น่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่ะ
ปุ๋ยเนาะ
ใช่ เป็นปุ๋ยได้ดี
เพราะฉะนั้นถ้ามีปลาไหลไม่ต้องทำอะไรก็เชื่อว่ามันน่าจะงามกว่าไม่มีปลาไหลอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ หนูเหมือนกับว่า
แต่กำลังจะทดลอง
ในท้องค่ะ ใช่ค่ะ ในท้องนาของเรามีอะไรบ้าง นอกจากมีข้าวแล้วก็ยังมีตัวปลาไหล มีตัวปลา มีอาหารวัชพืชต่างๆที่เราสามารถกินได้ค่ะ
สันทัดเรื่องจับปลาไหลน่ากลัวนะครับ
ค่ะ สันทัดใช่ไหมคะ
อ่ะเราพี่พี่สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูตะจับให้ดูเลยก็ได้ค่ะ
เออโอเค
ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูปลาไหลกันนะคะ
อันนี้ก็คือขนาดขนาดเท่าที่ทราบดูประมาณน่าจะเป็นบ่อแปดสิบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ บ่อแปดสิบสูงห้าสิบ
แปดสิบนะครับ แล้วก็พื้น
ห้าสิบ
พื้นเรียบร้อยเออถามถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องยกขึ้นจากพื้นอ่ะ
เนื่องจากว่า เนื่องจากว่านะคะ
ทำไมไม่ไม่ติดกับพื้นเลย
ตัว ล้อรถยนต์เนี่ยนะคะ เราเอามา เอามาวางไว้ก่อนที่เราจะใส่ซีเมนต์ เนื่องจากว่าอุณหภูมิมีผลต่อการเลี้ยงปลาค่ะ ปลาทุกชนิดเลยนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าอ่า
ติดกับพื้น
ค่ะ ถ้าติดกับพื้นส่งผลในฤดูหนาวนะคะ อย่างเช่นหนาวมากอุณหภูมิต่ำ พอมาเจอท่อ
อืม
ท่อซีเมนต์ปุ๊บ มันยิ่งทำให้
ก็ยิ่งหนาว
ต่ำกว่าเดิม
อ๋อนี่กลัวกลัวปลาไหลหนาว
การเลี้ยง ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> กลัวปลาไหลหนาวเราก็เลยต้องทำให้
กลัวปลาไหลหนาวหรือหน้าร้อนก็คืออากาศมันโคลเนาะ
ถ่ายเทใช่ค่ะ อากาศถ่ายเทพอฤดูร้อน
โอ้พูดยังกับเคยเป็นปลาไหลเลยนะ
ค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูปลาไหลกันนะคะ ว่าปลาไหลที่เราเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ตัวขนาดไหนค่ะ
อันนี้มือ
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่คุณนางนี่มือจับปลาไหลใช่ไหม
ลองจับ เดี๋ยวไอ้จับให้
อ่า ได้ได้ค่ะ
อ่าจับเอา
อันค่ะ
นี่ผมนึกถึงแฟนที่บ้านเลยนะนี่หนีไม่รอดแน่นะนี่คุณนาง
ส่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระดับปลาไหลก็ยังจับอยู่แล้วภาษาอะไรพ่อบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเลยทีเดียว
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่อยู่ในบ่อซีเมนต์นะคะเลี้ยงมา
แน่นอนเลยทีเดียว ดูเลยครับปลาไหลเชื่องเลยเหรอภาษาอะไร
ค่ะค่ะ มันไม่ได้ตาย มันไม่ได้เชื่องนะคะ แค่รู้เทคนิคการจับมันเฉยๆอะค่ะ ว่าจับยังไงถึงปลาไหลเขาจะอยู่ด้วย
นี่ตัว ตัวใหญ่มากเนาะถ้าไปดูหัวมันใหญ่
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเพศผู้นะคะ
เออดูตรงไหนอะมีมีที่ดูเมื่อเมื่อกี้คุณนางบอกว่ามัน
ยาวมากกว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ถ้ายาว
ป้อมป้อมเอ้ยมันออกยาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ายาวกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตร
ถ้าโตเต็มวัยแล้วถ้ายาวกว่าเจ็ดสิบคือตัวผู้
ค่ะ ตัวผู้ค่ะ
แต่ตัวเมียป้อมป้อม
ค่ะ ใช่อ่า
ไม่เหมือนคนนะคนจะยาวแต่ผู้ชายจะป้อม
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ เอาเอาเขาวางลงเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้ก็จะเซียนจับ นอกจากแม่ แม่สายสมรแล้วนะคะ ก็ยังจะมีพี่กนกพันธ์ค่ะพี่สาวนะคะ
นี่พี่สาว แสดงว่าตระกูลนี้นี่สันทัดกับปลาไหลมากเลย
ก็ <laughs> สันทัดกับปลาไหลมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ถ่ายทอดปลาไหลถ่ายทอดเทคโนโลยี
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นเชิงเป็นเชิงให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้เนาะไม่ไม่ใช่ศูนย์ผลิตจริงๆแต่เป็น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ศูนย์ผลิตค่ะ
เป็นเขาเรียกเป็นแหล่งวิชาการเพื่อจะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือใครสนใจก็อาจจะมาเรียนรู้ได้แต่ยังไม่ได้เห็น
แล้วโครงการของอาจารย์นี้ระยะระยะเวลากี่ปีครับ
ตอนตอนที่ทำหนึ่งปีค่ะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเขียนไปอีกนะคะ
มันก็จะมีต่อไปเป็นเฟสเป็นเฟสแต่เฟสแรกนี้จบไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ จบไปแล้วค่ะ จบไปแล้วในเรื่องของการ
แต่เป็นไงครับผลตอบรับหรือเจ้าของทุนนี่ happy เนาะ
ค่ะ เจ้าของทุนบอกว่ารีบเขียนรีบเขียนเข้ามาอีก เนื่องจากว่าเกษตรกรรอเราอยู่
เพราะดูเป็นโครงการที่เป็นรูปธรรมเนาะผมผมฟังเท่าที่ฟังอาจารย์นั่นคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางโครงการเราจะเห็นว่าพูดง่ายๆนะเอาทุนมาแล้วก็โทษนะละลายอ่ะละลายทุนแต่ว่าผลที่จะตามมาที่จะเป็นเอฟเฟกต์ตอบสนองกับประโยชน์ที่ที่เป้าหมายมันไม่ค่อยมีแต่ผมเห็นของราชภัฏอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชมราชภัฏเห็นของอาจารย์แอนอันหนึ่งใช่ไหม
ปีเดียว ค่ะอ่าฮะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะปูปูนา
ไอ้ปูนาที่เราเคยไปผม
ค่ะ
คือไปฟังในพื้นที่เนี่ยเราจะฟัง feedback จากชาวบ้านอ่ะเราจะรู้เลยอย่างนี้เหมือนกันเรามาเห็นเห็นชาวบ้านที่เขาทำต่อเนี่ยดีนะครับเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในโครงการของอาจารย์ก็ก็จะต่ออีกเยอะ
รันต่อค่ะ รันต่อค่ะ ค่ะ
ดีใจกับท่านผู้ชม
ค่ะ
มีส่วนไหนจะนำเสนออีกไหมครับของปลาไหล
ค่ะ ไม่ อ่า
อ่า
อ่า ตัวนี้
ไม่มีดิน
ตัวนี้อันนี้
อ่าแล้วดิน
อันนี้ไม่มีดินก็จะเป็นบ่อขุนนะคะ
บ่อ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 ขุน
ค่ะ บ่อขุน ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี
บ่อขุนคือไม่ใช้ดิน
ไม่ใช่ดินค่ะ ก็จะมีแต่น้ำกับ
อาหาร
อาหารที่ให้ค่ะ
เออแล้วอาหาร
อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่ตัวขุน
ค่ะ ตัวขุนก็เริ่มจากค่ะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วก็เอามาขุน
นี่วัยรุ่นเนาะ
ขุนประมาณสัก สามเดือนสี่เดือนก็ได้ขาย
อันนี้ไม่ใส่ดินเลย
ค่ะไม่ใส่ดินค่ะ ก็จะ
แล้วอาหารอาหารก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะ อาหารเหมือนกันค่ะ
ขุนกับไม่ขุนเหมือนกันแต่แบบขุนนี่น่าจะให้อาหาร
ใช่ใช่ค่ะ เร่งมากกว่า
เร่งกว่าเพราะว่าหนึ่งขุนคือการเร่งการเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนก็คือกำลังวัยกินเนาะวัยกินวัยนอน
ค่ะ ค่ะ
อืมเมื่อเช้าได้ยินน้องอีกคนนึงบอกว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยมันกระโดด
ใช่ค่ะมันกระโดด
ผมก็เพิ่งรู้ว่าปลาไหลกระโดดได้
มันกระโดดสูงเลยอะค่ะ
แล้วก็ฟังจากอาจารย์ ผลบอกว่านอกจากกระโดดได้นะมันคุย
เสียง ค่ะมีเสียงด้วย
เสียงด้วย
มีเสียงด้วย
ผมก็
เห็นไหม
เออ
ตัวมันจะสวยกว่ากัน
ค่ะ
อ๋อก็มันวัยรุ่นมันก็สวยก็ดูแต่อย่างวัยพวกเรามันก็จะสวยมันก็เหมือนกันปลาไหลมันก็สวยตามวัย
ค่ะ อ่า วัยรุ่น <laughs> ค่ะค่ะ เออ
นี่คืออาหารไหมฮะเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะ
ใช่ค่ะ มันจะมีทั้งลำ
อ๋อ
อืม
แต่นี่คืออาหารที่ให้นะฮะ อ๋อนี่คือคือส่วนผสมของลำเนาะ
ค่ะ ส่วนผสมของลำ
แล้วแล้วต่อบ่อนี่ยังบ่อขุนประมาณนั้นนะฮะเอาให้วันละ
หนูให้ก็สามวันต่อครั้ง
สามวันต่อครั้งครั้งละประมาณ
ใช่ ครั้งละก็ประมาณ
กี่ช้อน ช้อนหนึ่ง
ไม่ไม่ค่ะ ก็กำมันก็ประมาณอยู่ประมาณสักสองขีดสองขีด
กำหนึ่ง สองขีดเราเรารู้ได้ไงว่า
ใช่
เราควรจะให้อีกหรือว่ามันกินหมดแล้วเนี่ยเราดูจากอะไร
หนูก็ดูจากการที่ว่ามันละลายไปไหม มันเหลือน้อยไปไหม หนูก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำ ถ้าหนูให้อาหารไปครั้งหนึ่งหนูก็ต้องเปลี่ยนน้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อหมายถึงน้ำนี่เปลี่ยนประจำ
ใช่น้ำต้องเปลี่ยนประจำ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นเป็นบ่อเล็กเนาะแต่ถ้าเป็นบ่อใหญ่จริงๆก็อาจจะไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องดูแลมาก
คือถ้ามีพื้นที่ดินพื้นที่เลนอยู่เยอะอะไรเงี้ยเลยเขาอยู่จำนวนมากแต่ถ้าอันนี้มันพื้นที่เล็กเนาะเพราะนั้นเกษตรกรถ้าจะเลี้ยงจริงๆอาจารย์ฝนอาจารย์ฝนจะแนะนำว่าบ่อใหญ่หรือบ่อเล็กถ้าในมุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ บ่อใหญ่ค่ะ
ถ้าในมุมของนักวิชาการบ่อใหญ่ใช่ไหม
เนี่ย ถ้า ถ้าในมุมของนักวิชาการก็คือ อยากจะให้เลี้ยงเท่านี้ไปก่อนว่าเลี้ยงรอดหรือไม่รอด
อืมให้หาประสบการณ์ก่อน
พอเลี้ยงรอดแล้วคุณค่อยขยาย ใช่ค่ะ
คือลองจนเราคิดว่าเรามีประสบการณ์การเลี้ยง
ถูกต้องค่ะ
ค่อยไปเลี้ยงเพราะเดี๋ยวไปเลี้ยงใหญ่เลยเดี๋ยว
ใช่ใช่ ตายหมดค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถูกหลักการทำเกษตร
ใช่ใช่
การเกษตรเราต้องตั้งจากเริ่มจาก
เล็กๆไปก่อนค่ะ
เล็กไปก่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนนู้นก็เป็นผักตายผักอะไรนี่ไม่เป็นไรแล้ว
ค่ะ
มีชาวบ้านมาขอดูขออะไรบ่อยไหมฮะ ที่นี่
ก็มีแต่พวกอาจารย์
ที่
อาจารย์ที่แกผ่านไปผ่านมาแล้วแกก็จะแวะมาเพื่อจะให้นักเรียนประถมมาศึกษา
อ๋อหมายหมายถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษานักเรียนโอเคดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนูยังไม่ได้ทำหนังสือจด
แสดงว่ากำไรนอกจากตัวปลาไหลแล้วองค์ความรู้บางทีก็เป็นกุศลด้วยนั่นชาติหน้าจะสวยกว่านี้อีกเยอะรวยกว่านี้อีกเยอะ
ค่ะ เอา
เพราะว่าการให้เขาเรียกว่าการให้ความรู้กันนี่มันเป็นกุศลสุดยอดนะจะบอกให้
<laughs> สาธุ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชาติแล้วผมไม่ค่อยได้ทำดูอ่ะชาตินี้
เอา อย่างนี้ก็หล่อสุดๆแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ้าวถ้างั้นก่อนที่จะจากลากันให้คุณฝนนะฮะบอกเบอร์โทรที่น่าสนใจกับท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าเป็นองค์กรหรือหน่วยงานหรือโรงเรียน
อ่าคุณนามาด้วย
หรือโรงเรียนนะคะ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองสอนสอนนักศึกษานะคะ อยู่หลักสูตรวิทยาศาสตร์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ค่ะ
เราทางนี้เจ้าของพื้นที่ ชื่อบ้านเลขที่
ค่ะ หนูชื่อกนกพันธ์ม่วงขาวนะคะบ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่เก้า บ้านวังศิลาค่ะ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก็มีเบอร์ติดต่อถ้าว่าจะมาศึกษาหาความรู้ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า เก้า เจ็ด หก สี่ ค่ะ
เป็นพี่กับ
ค่ะ
ได้นะคะ
น้อง
ค่ะ
พี่กับน้องแต่นามสกุลไม่นามสกุลเดียวกันแสดงว่าขายขาดแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอพื้นที่จริงในการเขาเรียกว่าไปศูนย์เลี้ยงปลาไหลของชุมพลก็ถือว่าต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับขอบคุณนางนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับถ้าสนใจตามที่อยู่ให้วันนี้ลากันด้วย
ค่ะ ไม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ด้วยอย่าลืมนะครับเกษตรเมืองช้างกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย